แพรวพราว แสงทอง เปิดใจเคลียร์ชัด สร้างกระแสคู่จิ้นพระเอกลิเกจริงหรือ ลำซิ่งตัวแม่ แพรวพราว แสงทอง ออกมาเคลียร์ชัดถึงประเด็นร้อน สร้างกระแสคู่จิ้นข้ามวงการกับพระเอกลิเกชื่อดัง ซัน วงศธร จริงหรือไม่ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองสำหรับความสัมพันธ์ของนักร้องลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่ แพรวพราว แสงทอง และพระเอกลิเกหนุ่มหล่อ ซัน วงศธร ที่ดูเหมือนว่าช่วงนี้ทั้งคู่จะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันอยู่บ่อยๆ จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าทั้งคู่กำลังสร้างกระแสคู่จิ้น เพื่อผลประโยชน์บางอย่างหรือเปล่า ล่าสุดแพรวพราวได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บShowถึงประเด็นดังกล่าว โดยยืนยันว่าความสัมพันธ์กับซัน วงศธรเป็นเพียงพี่น้องร่วมวงการบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีการสร้างกระแสคู่จิ้นอย่างที่หลายคนเข้าใจ กับน้องซันจริงๆแล้ว เรารู้จักกันมานานแล้วค่ะเคยร่วมงานกันบ้าง ช่วงนี้ก็มีโอกาสได้เจอกันบ่อยขึ้น แต่ยืนยันว่าเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆค่ะ หนูมองว่าการที่คนมองว่าเราเป็นคู่จิ้นกัน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นสีสันให้กับวงการ แต่สำหรับหนูตอนนี้ขอโฟกัสที่งานและลูกๆก่อนค่ะ แพรวพราวกล่าว นอกจากนี้แพรวพราวยังเปิดใจถึงสถานะหัวใจในตอนนี้ว่ายังคงโสดสนิทแม้จะมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใคร ตอนนี้ขอโฟกัสที่งานและลูกๆก่อนค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร เพราะเวลาส่วนใหญ่ให้กับงานและลูกๆหมดแล้ว ถ้าจะมีใครสักคน ก็คงต้องรอให้พร้อมกว่านี้ และที่สำคัญต้องเป็นคนที่เข้ากับลูกๆได้ด้วยค่ะ แพรวพราวกล่าวทิ้งท้าย งานนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าความสัมพันธ์ของแพรวพราวและซัน วงศธรจะมีโอกาสพัฒนาไปมากกว่าพี่น้องหรือไม่แต่ที่แน่ๆตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังคงเป็นพี่น้องร่วมวงการที่ดีต่อกัน